สวัสดีค่ะ ในคลิปวันนี้นะคะนำจะมาพาฝึก Sun Salutation นะคะ แล้วก็ในรูปแบบของการวอร์มร่างกายค่ะ ซึ่งก็จะมี variation ในท่าต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวันนี้นำเตรียมพร้อมมาให้หลายท่าเลยนะคะ หายใจเข้าอูทวหัตถาสนะ หายใจออกพับลำตัวลงอุตนาสนะค่ะ หายใจเข้า flat back นะคะ แล้วก็ก้าวเท้าขวาซ้ายนะคะ ไปแล้วค่อยๆลงจตุลังกา วันนี้เรางอศอกอย่างเดียวนะคะ แล้วขึ้น upward facing dog ค่ะ หลังจากนั้นกลับขึ้นมา downward facing dog เราสามารถใช้เซตนี้นะคะในการ warm up ร่างกายของเราได้นะคะ ถ้าเราไม่หมุนข้อมือไปมานะคะ เราจะเริ่มการเข้าท่านะคะนำก็ส่วนใหญ่นำจะให้เป็นชุด salutation นะคะ แล้วก็มี variation ต่างๆกันนะคะ ตอนนี้นำหายใจเข้านะคะ สไลด์ตัวมาเป็น plank แล้วก็กลับ down dog นะคะ ประมาณนะคะทำประมาณ 3-5 เที่ยวค่ะ เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายวอร์มเจ้าแขนเจ้าขาเรานะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้า T-Rex Dog ค่ะ ที่ขึ้นนี่คือหายใจเข้านะคะ แล้วก็มา Tiger เข่าจมูกทำประมาณ 3-5 รอบเหมือนกันค่ะ แล้วแต่คนที่ชอบนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนำจะให้ผู้ฝึกของนำนะคะทำประมาณ 3 รอบ แล้วก็อาจจะมีการค้างท่าไว้นะคะ เพื่อให้เกร็งร่างกายก่อน หรือบางทีถ้าไม่ได้ค้างก็คือจะก้าวขามาเพื่อเข้าท่าเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะเข้าที่ Warrior One นะคะ หรือเจ้านักรบหนึ่งค่ะ ในท่าตรงนี้นะคะก็จะหายใจลึกยาวอยู่ในท่านะคะ แล้วก็มาต่อที่ Warrior 2 ค่ะ เจ้านักรบ 2 เราก็เซตร่างกายดีๆนะคะ การที่เรากดสะโพกลงต่ำนะคะ ให้เราเช็คร่างกายเราด้วยว่าเข่าเราเนี่ยยังจะคงรักษาระดับไม่เลยปลายเท้านะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยอุทิตะตรีโกณาสนะ หรือเจ้า Triangle Pose นะคะ เจ้าตรีโกณค่ะ ในท่านี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกยาวพยายามปรับลำตัวลงมานะคะ ต่อด้วย Side Angle ค่ะ ยืดลำตัว ยืดค่ะ ต้องการจะยืดสีข้างนะคะ แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้ออันนี้ได้ทั้งก้นนะคะ แล้วก็ได้ทั้งเจ้าต้นขาของเราด้วย ได้เจ้า quad triceps คือท่าพวกนี้นะคะ จะได้ร่างกายหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ภาสาริตาพาโดตานาสนะนะคะ สบายๆค่ะ จะตีมือข้ามศีรษะมาหรือจะไม่ข้ามอยู่ตรงนั้นแล้วแต่วันของร่างกายในแต่ละวันนะคะ ซึ่งร่างกายเราแต่ละคนจะไม่เท่ากันเลย ตอนนี้นะคะก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งค่ะของขานะคะ ในเซตที่ว่าเหมือนกับเราไม่ได้กลับไปกลับมาที่หัวเสือนะคะ แต่เราใช้หน้าจอเนี่ยเป็นฐานเราทำให้นำต้องสลับขาด้านขวาซ้าย ตอนนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อกี้จะเป็นจตุรังกาแบบวางเข่าอกคางนะคะ แล้วตอนนี้น้ำก็จะมาต่อที่ Water Globe ค่ะ Water Globe คือยืดเจ้าขาฝั่งหนึ่งขึ้น แล้วก็เอามือนะคะมาจับค่ะ แล้วก็ดึงเขาขึ้นนะคะ เปิดกล้ามเนื้อ สะโพก ต้นขาก้น สร้างความแข็งแรงแกนกลางร่างกายค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ แล้วก็พับร่างกายมาดึงเปิดขาขึ้นค่ะ เปิดร่างกายให้หมดค่ะ หายใจเข้า upward facing dog นะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้เราจะทำอีกขาหนึ่งนะคะทำขวาแล้วซ้าย ซ้ายแล้วขวาให้เท่ากันนะคะ ก็ยืดขึ้นไปด้วย Three leg dog แล้วก็มาที่ tiger ค่ะ เจ้า tiger เนี่ยอยากจะเอาเข่านะคะ แตะจมูกให้ได้ หายใจเข้าลึกยาวค่ะ แล้วก็พับลงมา tiger นะคะ แล้วก็ขึ้นไป Three leg dog เปิดขาสูงๆ ก้าวมาเข้าสู่ Warrior One เจ้านักรบหนึ่งค่ะ ยืดร่างกาย ยืดลำตัว ขาด้านหลังยืดตึง ขาด้านหน้างอ เข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ เซตร่างกายดีๆ Warrior Two ต่อเลยค่ะ เซตร่างกายตามนั้นเลยค่ะ ถ้าไม่ไหวก็คือจะยกตัวขึ้นลงตามแบบที่นำยกก็ได้นะคะ หรือว่าจะค้างขาไว้แล้วก็เข้าท่าต่อเลยที่นักรบ 1 และ 2 เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ดูในรูปแบบที่ต้องการ อันนี้ก็จะเป็นตรีโกณนะคะ ฝั่งขาอีกด้านหนึ่ง Side Angle ฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้เราทำอีกด้านหนึ่งตอนนี้เราก็ทำกลับมานะคะทำขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ นี่คือเสน่ห์ของเจ้าโยคะนำจะพูดบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ เจ้าโยคะนะคะ หลังจากนั้นกลับมาก็คือ Side Squat ค่ะ Side Squat ก็เหยียดยืดร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อสะโพก ยืดขาแล้วก็เซตร่างกายไปตามนั้นเห็นไหมคะ เราสามารถฝึกในกลุ่มเซตท่าแบบนี้ได้นะคะ บ่อยเท่าที่เราต้องการจะเป็นช่วงเช้าตื่นมาแล้วก็ทำหรือจะเป็นช่วงพักก่อนนอนก็ได้นะคะ สบายๆตามที่เราต้องการ